สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen นะครับซึ่งเป็นเกมของทางค่าย X7Game ของทางจีนนะครับต้องขอบอกเลยครับว่าเราได้มีการจับมือกันในเรื่องของการรีวิวเกมต่างๆของค่าย X7Game นะครับแล้วก็อาจจะมีการรีวิวเกมของค่ายนี้ออกมาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบการเล่นเนี่ยมันเป็นแนวทางที่เราเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ผมต้องขอบอกเลยครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมของภาษาจีนมาก่อนนะไอ้ที่เป็นตัวอักษรจีนอะไรเงี้ยมันเล่นค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันอ่านยากถูกต้องไหมครับแต่ว่าทางค่าย X7Game เนี่ยเขามีในเรื่องของ แถบเครื่องมือสำหรับการแปลภาษาแล้วก็เพิ่ม speed ในการเล่นครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่ามันสามารถทำให้เราเล่นได้สะดวกอะไรบ้างครับ โอเคเราเริ่มจากการเข้าเกมกันก่อนเลยดีกว่าครับเป็นสิ่งแรกนะครับ มันอาจจะนานใช่ไหมครับสำหรับการคุยในเรื่องหรืออะไรก็ตามสำหรับบทฝึกสอนคุณสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ
呪いの数がこれが両目動き。
แล้วมันจะทำให้คุณเร็วขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรนานๆนะครับอย่าง ผมพูดเลยนะว่าเวลาผมเล่นเกมผมไม่ค่อยมานั่งดูเนื้อเรื่องหรอกครับถ้ามีปุ่ม skip ผมก็กดถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เขามีระบบเร่งความเร็วให้กับคุณแล้วแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้อรรถรสหน่อยคุณก็เปิดกาชาแบบไม่เร่งความเร็วเอานะครับแต่ว่าเวลาเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยคุณก็ปล่อยให้มัน เร่ง speed ไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้เร็วๆนะครับ ถ้าบอกว่าต้องบอกก่อนเลยครับว่า เกม Jujutsu Kaisen ที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นเกมแนว tactic ผสมกับ idle นะ idle อีกแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่เกมสมัยนี้มันออกมาทางแนว idle กันจริงๆนะครับ
余暇の過ごし方？
เราอาจจะเล่นไปเร็วนิดนึงนะครับไอกำลังเชื่อมต่อเครือข่ายเนี่ยต้องขอบอกแล้วว่ามันเป็นเกมของทางจีนนะและทาง
自主練か読書。
ไอของ X7Game เนี่ยมันจะมี VPN มาให้นะครับ VPN ซึ่งเป็นตัว booster นะครับเวลาเราเปิดปั๊บเนี่ยมันจะเชื่อมของจีนให้เลยโดยที่ไม่เสียตังค์นะครับแล้วเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับต้องขอบอกเลยว่า เกม Jujutsu Kaisen ที่เรารีวิวนะครับ จะมีการแจก648หยวนนะครับน่าจะหยวนนะเพราะว่ามันเป็นเกมจีนถูกไหมมันคงไม่ใช่เยนหรอกนะครับหรือเป็นเยนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวการกดแพ็คให้ดูด้วยครับเพราะว่าเป็นแพ็คที่เขาแจกมาในแต่ละวันนะครับสามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับ
もう二度と仲間を置き去りにはしたくない。
แต่ว่าตอนนี้ขอทำ quest เนื้อเรื่องก่อนนะครับ กดข้ามนะครับ มันเร่ง speed ได้อีกไหมถ้าคูณ2ในเกมได้อีกนี่คือโคตรเร็วเลยนะ แต่อย่างว่าครับต้องขอชมในเรื่องของการแปลภาษาครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แปลจีนมาเป็นไทย 100% แต่ว่ามันทำให้เราสามารถเข้าใจได้ครับว่าเอ้ย มันกำลังหมายถึงอะไรอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ถูกไหมสิ่งที่เราต้องการคือแค่นี้เองอย่างเช่นตอนที่ต่างชาติเข้ามาไทยครับเขาไม่ได้ต้องการภาษาที่แบบ ชัด 100% แค่คุณสื่อสารเขาเข้าใจก็พอแล้วถูกต้องไหมครับก็ประมาณนั้น โอเคใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว
俺は自分の良心に従って
อันนี้จะเป็นการอัพเลเวลนะครับ
人を助ける。
แล้วก็เลื่อนขั้น ซึ่งผมว่าหลายคนที่เล่นเกมแนวผจญภัยหรือผ่านด่านอ่ะผมว่าเขาคุ้นชินกับตรงนี้อยู่แล้วครับฟังก์ชัน เลื่อนขั้น อัพเลเวลเลื่อนขั้นอัพเลเวลเลื่อนขั้นเนี่ย อันนี้เป็นไอดอลนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้เร่ง2ชั่วโมงนะ อันนี้จะเป็นกาชาคล้ายๆกับ หลายๆเกมที่คนเคยเล่นแหละครับ ถ้าเอาเป็นเกมไทยที่เข้าใจง่ายๆตอนนี้ก็จะคล้ายๆกับไอ้สามก๊กนิวฟอร์สหรือไอ้สามก๊ก อีกอันหนึ่งครับที่สามารถเลือกตัวที่เราอยากได้ได้ครับจากการหมุนโลฟรี3อันนะครับ สมมติว่าเราหมุนเสร็จนะครับเราหมุนเสร็จปั๊บเนี่ยคุณอยากได้ตัวไหนคุณก็เลือกตัวนั้นครับประมาณนั้นเลยสมมติว่าผมอยากได้ตัวนี้ นะครับ
小さな絶望の積み重ねが
นานามิเคนโตะนะครับผมอยากได้นานามิเคนโตะใช่ไหม
人を大人に。
ผมก็กดปุ๊บนะครับมันบอกว่าเราต้องเลเวล14ก่อนถึงจะมากดรับได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับทีหลัง อันนี้จะเป็นในเรื่องของอีเวนต์เปิดเซิร์ฟนะครับก็อันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับเหมือนเซิร์ฟใหม่จะเปิดทุก9โมงมั้ง นะครับ เดี๋ยวมันแจกมา648หยวนนะครับเราจะมาดูกันนะว่ามันมีแพ็คอะไรให้เราซื้อไหมนะครับเราจะกดให้ดูกันนะครับว่าเฮ้ยได้จริงหรือเปล่าหรือพี่พูดเล่น นะครับ นี่มันมีตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องขอบอกเลยครับว่าไอ้แพ็คที่ ราคาที่ไม่ถึง648เนี่ยเหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับ ลองกดให้ดูนะเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นคูปองครับมันเป็นคูปอง648หยวนหมายความว่าเวลาคุณซื้อของเนี่ยคุณจะต้องซื้อของที่มันราคา648หยวนเลยนะครับผม ลองกดให้ดู เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นราคา 0.00 ครับนั่นหมายความว่าในวันนี้ครับคุณจะซื้ออันนี้ได้นะครับปุ๊บ สมมติว่าผมซื้อแล้ว นะครับผมกดอีกได้ไหม ผมกดอีกไม่ได้แล้วนะครับมันจะเก็บตังค์แล้วนะครับแต่ว่าเอ้ยเก็บไป True Wallet 61 บาทเองเหรอใช่ไหม โอเคประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เติมเงินครบปั๊บรับของมีอะไรเราทำอีกไหม นะครับอันนี้เหมือนจะเป็น ใบสุ่มกาชาป่ะเพราะว่ามัน เป็นตั๋วแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตั๋วกาชานะ อันนี้แพ็กเกจลงทะเบียนอันนี้ก็ กดได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันคือตั๋วอะไรนะ ผมคิดว่าอ๋อนี่เป็นแพ็คเติมเงินครั้งแรกครับ เติมเงินถึงเรารับ ถ้าเติมเงินถึง888เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมากดเติมใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันวันละ648หยวนใช่ไหม ประมาณนั้น มี quest ทำ quest ต่อก่อน เดี๋ยว EP ต่อไปก็น่าจะหาฟังก์ชันใหม่ๆมารีวิวครับสำหรับเกม Jujutsu Kaisen นะ ขอดูก่อนเมื่อกี้เราได้ใบนั่นมาใช่ไหมมันอยู่ไหนกระเป๋า นี่กระเป๋านะครับ เดี๋ยวเปิดของที่กดมาก่อนนะครับได้อะไรมาบ้างนะครับได้เป็น อันนี้ ใบสรรหาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวแกะซองก่อน อ๋อนี่เป็นใบเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวอะไรมา ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าถ้ามีระบบธาตุแบบนี้นั่นหมายความว่าผมขอดูก่อน ผมจะได้แนะนำถูกนะครับ มีระบบธาตุมีแสงมืดอ๋อเป็นเกม ถ้าแบบนี้ผมคิดว่าเล่นธาตุที่เฉลี่ยกันออกไปน่าจะเล่นง่ายกว่านะ
弱い呪術師は我を通せない。
หมายความว่าคุณอาจจะไม่ต้องไปทำธาตุเดียวกันเยอะๆเช่นเวลาคุณลงด่านมาเนี่ยปั๊บเห็นไหมว่าซ้ายบนมันจะมีตรงนี้นั่นชัดเลยนะครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณเล่นเฉลี่ยธาตุอ่ะมันจะเล่นง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเป็นคอมเดียวกันทุกอันน่ะมันจะทำตัวยากโอเคในสิ่งแรกที่ผมเข้าใจนะ เพราะฉะนั้น เราต้องหาตัวที่เราชอบในแต่ละธาตุก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวที่เราชอบในแต่ละธาตุก่อนถ้าเอาตามที่ผมแนะนำนะคือเรายังไม่ต้องไปเล่นธาตุเดียวกันทั้งหมดนะครับ เล่นแบบเฉลี่ยธาตุเอา นะครับ อย่างนี้ข้ามได้ไหมข้ามได้โอเคข้ามได้ชอบเกมนะเกมไหนกดข้ามได้นี่ชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบมาคุยกันนานๆนะครับ โอเคตามนี้นะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา หาก่อนว่าเฮ้ยตัวไหนคือตัว meta นะครับถ้าตัวไหนตัว meta นี่คือว่ากันเลยเล่นเล่นเลยนะครับแต่ปัญหาคือเราดูตรงไหนได้บ้างนี่อัลบั้มใช่ไหมอ๋อนี่ไง
のらりくらり下等。
ตัวไหนคือตัว meta ใช่ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะมี rank บอกนะก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าตัวนี้มัน rank อะไรใช่ไหม
奪える命を奪うこと。
俺は自分の良心に。
แต่มันไม่บอก rank ไงมันบอกแค่ธาตุ อ๋อนี่ไงพื้นข้างล่างน่าจะเป็นตัว SSR เปล่า
弱い呪術師は我を。
แล้วก็ นี่ดูไม่ใช่ ผมคิดว่านะไอที่เป็นอันเนี้ย น่าจะหมายถึงว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแรครับเป็นตัวแรในธาตุนั้นๆนะเพราะว่าคุณเห็นตัวนี้ตัวอื่นไหม มันก็มีเหมือนกันเห็นไหมเป็นธาตุน้ำแต่ไม่มีบางตัวไม่มีบางตัวมีนั่นหมายความว่าไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวแรนะครับในธาตุนี้ ประมาณนั้น มัวซัวยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ <laughs> ก็เราก็ไม่ได้ถนัดจีนนะเป็นตัวอักษรจีนนะมันสามารถแปลได้ไหมผมขอลองใช้เครื่องมือก่อน นะครับมันมีเครื่องมืออยู่ เป็นขยายครับ มันขยายปุ๊บ แปลได้ไหมอันเนี้ย มันเป็นตัวในเกมอ่ะมันแปลไม่ได้อ่ะอันเนี้ย <laughs> ผมนึกว่ามันจะแปลตัวหนังสืออันนี้ได้ซะอีกนะ นี่ ครอบเลยครับ ร้านนิวเคลียร์ ร้านนิวเคลียร์ ร้านนิวเคลียร์คืออะไรไม่รู้ไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมขอดู ตัวอื่นก่อนแล้วกันเพราะว่าโอเคมันจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวกิกี้ตัวกิกี้ โกโจอยู่ไหนอะเนี่ยโกโจอยู่ธาตุมืดเป็น UR ข้างบนนะครับ โกโจอยู่ธาตุมืดนะครับ
近頃の生徒は生きがいいね。
เดี๋ยวเราคูปองกันนะมันต้อง เปิดอะไรได้บ้าง อย่างนี้นะครับ EP แรกก็จะมึนๆหน่อยเพราะว่าเราอาจจะต้องดูในเรื่องของระบบก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงนี่ นะครับ เราเลือกตัวอื่นได้ไหมอ่ะเราไม่อยากได้ตัวเนี้ย เหมือนจะยังเลือกไม่ได้นะครับ เป็นตู้เลท เป็นตู้เลทใช่ไหมตัวนี้เราไม่ได้ต้องการอ่ะ หมายความว่าผมต้องรอเลทตัวใหม่ นะครับแล้วก็ มันเมื่อไหร่มันจะหมดอากิจนะอ๋อทางซ้ายมือ แล้วมันหลุดหน้าจอไปหรือเปล่า อีกกี่วันก็ไม่รู้ โอเค โกโจ ผมคิดว่าเราต้องรอตู้นี่แหละครับแต่ว่าต้องรอตู้เลทของโกโจเข้ามาแต่ผมไม่รู้ตัวนี้เก่งหรือเปล่าหรือว่าจะเก่ง ทำมารีวิวไหม ฉีกซองซะเลยเอาตัวนี้มารีวิวนี่แหละนะครับส่วนโกโจก็รอไปก่อน เปิดกาชาซะเลยนะครับปิด speed ด้วย ได้ทองมาตัวหนึ่งนะครับ อุ้ยหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหใช้เพชร 2,700 อ๋อหมายความว่า หุย ต้องหมุนกี่ครั้งอะเนี่ย 6,000 ครั้งเลยเหรอมันก็ไม่ง่ายไหมอ่ะ 6,000 ครั้งอ่ะ โอ้โห 3,000 หยวนคือได้เลยตัวหนึ่ง มี 2,700 ที่ได้มาเมื่อกี้ใช่ไหมผมว่าเพชรแต่ผมยังไม่ใช้นะเพราะว่าเผื่อมันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้มันจะให้ก็ต่อเมื่อเรามีตัวละครในบทบาทตัวนี้นะเหมือนกับสะสมคอลเลกชันนะครับ โอ้แต่ท่านี้ก็มี UR เหมือนกันนะ อ๋อมีแค่แสงกับมืดมั้ง UR UR มีแค่แสงกับมืด แล้วอะไรเนี่ยนี่คือธาตุอะไรเนี่ย อันนี้แสงมืด อันนี้น่าจะเป็นเผ่าเทพอะผมว่านะ อันนี้จะเป็นไฟน้ำลม แล้วก็ แสงกับมืดแล้วก็เทพว่ะ น่าจะใช่
はいはい、それじゃあ授業の時間だよ。
ดูตัวนี้ก่อน ตัวอันนี้จะมีตัวอะไรบ้างในตู้เรท ไม่ใช่ว่ะ อ๋อถ้าเปิดครบ1,000เนี่ยเราจะสามารถได้รับในส่วนของตัวละคร ทองฟรีนะครับสุ่มตัวละครทองฟรีนะครับ เรามีอยู่45ใบเปิดไปก่อน ได้เบนโตะครับอันนี้มาแล้วนะครับ โอเค สรรหาปกตินี่น่าจะเป็นแบบบัตรฟรีครับบัตรฟรี นี่เรามีนี้อยู่แต่ว่ามันใช้100เศษนะครับเรายังไม่รีบฉีกอันนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเอาธาตุน้ำผมคิดว่าเมงูมิธาตุน้ำน่าจะเก่งนะ ไอ้ดูก่อนธาตุน้ำมีอะไรบ้างโอ้ธาตุน้ำเรามีเยอะมากเลยอะ ที่ผมบอกว่าเราจะเล่นเฉลี่ยธาตุถูกไหมเพราะว่า ไม่แน่เผื่อมันกินตัวซ้ำมาตอนอัพดาว
弱い呪術師は我を通せない。だから俺も強くなる。
คือ กลัวมันนั่งพอมันกินตัวซับนี่แหละมันจะเป็นปัญหากับเราครับไม่ใช่อะไร เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับอัพเลเวลก่อน ตัวนี้มาก็เอาเลย
小さな絶望の積み重ねが人を大人に変えてゆくのです。
ตอนนี้เป็นลมกับน้ำใช่ไหม มีแสงด้วย <laughs> สีม่วง ผมหมายความว่ามันยังทำไม่ได้นะสิแบบนั้นนะ อาจจะเล่นเป็น 3-2 อ่ะเรามียูจิซ้ำตอนนี้เรายังไม่เห็นโหมดฟังก์ชันที่เอาตัวซ้ำไปใช้นะ
スクナは全部食ってある。あとは知らん。
หมายความว่าเราอาจจะต้องเล่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอถึงด่านที่สามารถใช้ตัวซ้ำได้ค่อยว่ากัน นะโอเค เดี๋ยวตัวลงก่อน เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเมื่อลงธาตุ แต่เมื่อกี้ผมลงธาตุลมไป2ถูกไหม ธาตุลมไป2ธาตุน้ำไป2ธาตุลมไป2ธาตุน้ำไป3มันได้เอฟเฟกต์ของธาตุน้ำกับธาตุลมนะครับรวมกันนะ จริงๆถ้าเล่นน้ำ5เลยได้ไหมได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวขอดูฟังก์ชันไอ้นั่นก่อน ไอ้ ปัญหาคือใครแทงแล้วเนี่ย ลดประโยชน์ผมคิดว่าน่าจะเป็นแทงนะ ควบคุมนี่น่าจะเป็นตัว damage นะครับ ปรับเป็นคูณ10ระบบเก็บดาวไม่มีนะครับหมายความว่าคุณไม่ต้องมากังวลว่าเฮ้ย ตัวคุณจะตายอยู่นะครับ เราเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆได้เลยจนกว่ามันจะขึ้น quest ใหม่ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับมันก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของเกมเพของเกม Jujutsu Kaisen นะครับซึ่งระบบต่างๆก็เดี๋ยวอาจจะไม่แนะนำเพิ่มใน EP หน้านะครับEP นี้ก็น่าจะประมาณนี้ รับของ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะทำรายวันให้มันเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เลเวล14แล้วนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราค่อยรับก็ได้นะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเฮ้ยฟังก์ชันไอ้เลือกตัวละครซ้ำเนี่ยมันเกี่ยวไหม นะครับ เพราะว่าเกมแนวนี้ส่วนใหญ่มันจะใช้ตัวละครซ้ำอะ มายังอ่ะ อันนี้เหมือนจะแนะนำอารีนานะ
余暇の過ごし方？
นี่ไง เห็นไหม
自主練か読書。
ผมว่าละมันกินธาตุน้ำจริงด้วยครับ การขึ้นสู่ดวงดาวนะครับ มันจะต้องกินตัวมันเองแล้วก็ธาตุเดียวกันตัวหนึ่ง
俺はとにかく人を助けたい。
นี่ผมถึงบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเล่นธาตุเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นธาตุเดียวกันเนี่ย มันหมายความว่าคุณจะต้อง ใช้ทรัพยากรที่เยอะมากๆ เวลาคุณเปิดได้ธาตุเดียวกันนะ หมายความว่าตอนนี้คุณมีธาตุลมหนึ่งตัวเนี่ยธาตุน้ำคือ แอบเสียดายมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้คือเราทำยูจิมาไง เดี๋ยวผมเลือกยูจิก่อนละกัน เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะใช้ยูจิยาวๆนะครับ ผมน่าจะไม่ใช้ตัวอื่นสำหรับธาตุน้ำ ส่วนธาตุลมเนี่ย ผมคิดไว้แล้วว่าจะใช้ไอ ชื่ออะไรนะ เนี่ย
小さな絶望の積み重
เคนโตะนะครับเคนโตะ เมื่อกี้เราเลือกอันนี้เป็นเคนโตะแล้วเลยครับ ผมได้เคนโตะมาละ เอ้า มีให้กดอีกเหรอ เอ้า วันหนึ่งกดข้ามอนิเมะเลยแล้วกันครับ อ่ะ เลเวล 30 เรามารับใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เราได้เคนโตะมาอีกแล้ว เดี๋ยวเรากดบทบาทดูก่อน ก่อนไปเราก็ขอขึ้นฟังก์ชันดาวดูก่อนนะครับ
呪術師はクソです。一般社会も同じ程度にはクソですがね。
อันนี้ไม่ใช้หรอกครับช่างมันนะครับ โอ้ใช้4ตัวครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ เดี๋ยวจะต้องไปฟาร์มด่านแล้วก็หาตัวละครมาเปิดก่อนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay ของเกม Jujutsu Kaisen นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเกมของค่าย X7Game ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย